ฝากถึงวรโชตินะครับ ยอด sub อะ เดี๋ยวยูเยี่ยงนะ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวตามไป มึงจะเอาอะไรอ่ะ กรรไกรหรือตะไบหรือยังไง
เออ เออ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมฟู่ที่ไม่มี IC นะครับ
ผมตอนกุญแจบ้านครับผม
เพื่อนๆจะเรียกผมงอกกันนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะมาทำ Deep Talk กันหนึ่งวัน ซึ่งคลิปแรกด้วยเนาะก็เดี๋ยววันนี้เรามาจริงจังกันสักวันนะ วันนี้ไม่เลือนนะ เดี๋ยวตัดไปที่คำถามแรกเลยแล้วกัน
คำถามแรกนะ จุดเริ่มต้นของฟู่ใครเป็นคนตั้งชื่อให้
คือจะบอกงี้ก่อนเว้ยเพื่อน ตอนแรกนะครับ ผมกับเพื่อนผมอะ เล่นเกมเกมหนึ่งก็คือ จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม
อ่า
ใช่ ก็เลยมาเล่นด้วยกัน แต่ทีเนี้ยผมก็นึกไม่ออกว่าเอ้ย ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ ทีเนี้ยผมเลยใส่ไปเป็นชื่อจริง ๆ ชื่อข้างนอกของผมเนี่ย ชื่อจริงๆผมเนี่ย เป็น
ภูฟ้า
จริงๆมันอ่านใช่มันอ่านว่าภูฟ้า
เออ ภูฟ้า
นามสกุลเลียวเบบี้ แล้วทีเนี้ยจุดเปลี่ยนก็คือคืออะไรเพื่อน
เหมือนเขาเรียกว่าไงอะหลายคนแบบอ่านชื่อไอ้ฟู่ผิดเงี้ยอ่านเป็นชื่อฟู่ชื่อฟู่อะไรอย่างงี้ชื่อภูฟ้าใช่ไหมก็ได้ยินมาเป็นอย่างนั้นก็เลยเรียกว่าฟู่ อ่า
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นนะครับ เฮ้ย มาแรงเลยวะ ทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นเรียกฟู่มาตลอด แต่ผมมีหลายชื่อนะจำได้ไหม
อ่า
ตอนแรกจะมีภูฟ้า
อืม
ภูฟ้า ฟ้า
ไอ้ฟู่
แล้วก็มาจบด้วยฟู่ ใช่ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าฟู่
คน เรียกติดปากว่าฟู่มากกว่า
ใช่ใช่
รู้จักกันได้ยังไง รู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยไม่รู้ด้วยว่าอยู่จังหวัดเดียวกันอะไรเดียวกันไม่เคยรู้เลย จนแบบว่าวันหนึง ก็เล่นเกมกันนี่แหละครับ ก็ได้ไปนั่งคุยกันอะไรอย่างนี้ว่าเออ ไปอยู่ไหนอะไรเงี้ยชื่ออะไรอะไรเงี้ยอ้าวพอบอกว่าอยู่นครสวรรค์โอเคก็อยู่ที่เดียวกับ ที่เดียวกันใช่ไหมจังหวัดเดียวกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบเออชวนมาเล่นด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนนั้นที่แบบว่าไม่เคยเล่นด้วยกันอะไรไม่ไม่เคยอะไรด้วยกันเลยแล้วก็ได้มาเล่นด้วยกัน
ใช่ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ ก็คือรู้จักกันมาในเกมแต่ว่า
ใช่
เราอยู่จังหวัดเดียวกัน
ใช่
ใช่ ก็เลยแบบ มาสนิทกันเว้ยเพื่อน
รู้สึกยังไงกับการที่ได้รู้จักฟู่
โอ้
ก็ ดีครับเป็นเพื่อนที่ดีโอเคเลย ประมาณนั้นครับโอเคนะ
เออ
รู้สึกดี
โอ้ยโอ้ย
ตอนคิดว่าฟู่นิสัยเป็นยังไง
ก็ดีครับดีเป็นเพื่อนดีครับรักเพื่อนอะไรเพื่อน โอเคครับ
จุดเริ่มต้นในการ stream ของสองคน
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมเล่าเอง ก็คืออย่างแรกเนี่ย ผมเล่น FiveM กันใช่ไหม แล้วผมไปเจอเพื่อน แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่แพท TikTok ตอนนั้น FiveM น้อยนะ คน stream น้อยมาก
น้อยน้อยมาก
ใช่ เห็นเพื่อน stream เออ ก็เลยว่า เฮ้ย ไอ้ต๊อดมา stream ยังไงวะ มันต้องเริ่มต้นยังไง เพราะว่า มาเล่นไปอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันสนุกกับคนดู ได้คุยกับคนดูนู่นนี่นั่น อนาคตมันอาจจะโตมาได้ ถ้าสมมติเราตั้งใจทำอะไรเงี้ย ผมก็คิดอย่างนี้นะ แล้วก็ หนึ่งเลยไม่ไม่คือเราไม่ได้หวังอะไรมากเว้ย เราแค่แบบ
อยากสนุกกับคนดู
อยาก stream ใช่อยากสนุกอยากพูดคุย
อยากสนุกกับคนดูมีคนมาคุยกับเรา
ใช่ พอเรารู้อะไรใหม่ๆปุ๊บมันก็อาจจะแบบทำให้เราโตขึ้นได้ในการ stream แต่ว่ายังไม่ได้หวังถึงขั้นนั้นในตอนนั้นนะครับ ก็เลยแบบ เออวะ แต่ให้ไอ้ตอนมันสอนดู ให้ลองดูสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเลยแบบ มา stream ต้องเริ่มจากมันก่อนเลยอย่างแรกนะครับ
ถ้าตอสย้อนกลับไปได้ยังอยากรู้จักกันไหม
อยากครับผม
เอ้ยแต่ผมก็อยากรู้จักมันนะ ว่าถ้ารู้จักกันตั้งแต่ก่อนเริ่มเกม น่าจะพานชิบหายอยู่นะ
อืม
เต้นงานบวชอะไรเงี้ยน่า คือน่าจะสนุกอะน่าจะสนุกใช่แต่ก็อยากรู้จัก
จริงแล้วตอนเรียนก็เรียนใกล้ๆกัน
ใช
แต่แค่ไม่รู้ว่าผู้คือใครกันนั่นเองครับ
่ ใช่ ตอนแล้วมึงคิดยังไงกับการที่มึงเริ่มต้น stream
ก็อย่างที่เพื่อนบอกไปว่าอยากรู้จักแบบว่ามีคนมาดูเรามีคนมาคุยกับเราอย่างนี้ใช่ไหมก็พิมพ์คุยอะไรกันเงี้ยก็ enjoy สนุกสนุกไปไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นก็เลย stream ดู
อืม
จุดเริ่มต้นคือเหงาอะเนี่ย
คือตรงหาไหม
ไม่ใช่ คำถามต่อไปดีกว่าครับผม
อืม ต่อไปนะครับ ก็จะมาเป็นเรื่องของการ stream เข้าใน part ของฟู่ ซึ่งอันเนี้ยลึกหน่อย ยาวหน่อย ตั้งใจฟังนะเพื่อน ถึงกูจะพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ มันคลิปแรกเพื่อน ติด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 ขัดขัดหน่อยนะครับเพื่อนมา เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่า
ช่วงที่สนุกที่สุดในการสตรีม
สนุกที่สุดเหรอ เอาของมึงก่อนเลยเพื่อน
ตอน ที่เราเล่นด้วยกันไหม
อืม
feel ว่าเล่นด้วยกัน มีคนดูเข้ามาพิมพ์ปั่นอะไรประมาณนั้น นั่นแหละคือความสุขที่เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า ผมก็เหมือนกันนะ มีความสุขที่ได้เลี้ยงกับเพื่อนได้แบบ
อ่า
เหมือนแบบติดเกมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เด็กติดเกม
เราก็รู้สึกว่า
มันมันไม่ทำอะไรเล่นในเกมเล่นในเกม
ถูกต้อง มันเป็นการที่ปล่อยสมอง มันเป็นการที่เรา stream ไปด้วยเล่นเกมไปด้วยแบบ เราไม่ต้องคิดอะไรว่า เฮ้ย วันนี้กูต้องอันนี้นะ วันนั้นกูต้องอันนี้นะ กูต้อง
ถูก
วางไว้ปุ๊บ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 
อืม
คือมันกลายเป็นว่าเราสนุกกับช่วงในเกมที่เล่นกับเพื่อนเหมือนเราได้ผ่อนคลายสมองไปด้วยใช่
อืม
ทำไมถึงหายจากการสตรีมหรือการทำคลิป
Oh my god มึงก็มีนะ
น่าจะเป็น
มึงมีนะ
ช่วงที่เรียกว่าไงอะว่างอมๆเรื่องข้างนอกอะไรอย่างนี้ด้วย เรื่องครอบครัวบ้างบางทีคนดูน้อยอะไรอย่างนี้แบบบางช่วงที่แบบคนดูหายอะไรอย่างนี้ก็จะ
อืม
งอมๆ แต่ถ้างอมสุดเลยก็ช่วงที่ ช่องโดนแบน
อืม
ใช่
แต่ของกูเหรอ
ช่วงนั้นเลย
ของกูจะเป็นช่วง อ่ะ กูพูดตรงอะนะ
อืม
กูติด
เออ
เป็นช่วงนั้นเลยที่แบบ พอช่องผมบินใช่ไหม เราก็คิดละ ไปใช้ชีวิตข้างนอกดีกว่า เรา รู้สึก stream ไปมันก็
อืมไม่อยากมาเริ่มหนึ่งใหม่
มัน ใช่ คือมันไม่อยากเริ่มอะไรแล้วเว้ย
ทำมาแบบว่าเป็นปีเงี้ยแล้วช่องมันหายไป
ใช่ ถึงช่องเราเล็กๆนะสำหรับเรายังดูว่า
อ่า
เอ้ยหมื่นหนึ่งสองหมื่น
สำหรับคนอื่นมองว่าเออน้อยแต่สำหรับเราคือเยอะแล้ว
สามหมื่น ใช่ แต่สำหรับพวกเราคือแบบ อันเนี้ยมัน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 เยอะสำหรับเราแล้ว
ใช่
ใช่เลยคิดว่าโหแม่งเราคือตอนนั้นอะ
เหนื่อยงอม
เราเล่นได้คลายเครียดจริงเว้ยแต่เชื่อเหอะว่ามันน่าจะมีเล็กๆอะที่จะหวังขึ้นมา
อืม หวังเล็กน้อย
ใช่ เออ แม่งท้อว่ะก็เลยอยากใช้ชีวิตข้างนอก
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการกลับมาทำสตรีม
มึงมีช่วงที่มึงหายไปไหม
กูเหรอ
แล้วมึงอยากกลับมา มึงอยากกลับมาจริงๆจังๆอะ
ของสำหรับกูกูไม่มีนะเพราะช่องกูปลดได้กูว่าโอเคโล่งอะไรอย่างเงี้ยปกติ
อืม ไม่มีเลยเหรอแบบ
ไม่มีนะของกู แต่แบบอาจจะขี้เกียจ stream บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้มีบ้าง
ฟังไว้นะครับ แล้วก็ของกูเหรอ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการกลับมาทำ stream ก็อย่างแรกเลยก็อย่างที่บอกเลยวรโชติ ก็คือไอติม นะครับ ไอ้มืดที่เรารู้จักกันกางเกงในแดง ก็นั่นแหละเป็นคนปลุกไฟผมขึ้นมา จากที่ผมแบบ ไม่เอาอะไรแล้วอะ ไม่เอาอะไรเลยเพื่อนแบบไม่ไม่เอาอะไรเลยอะกูไม่เอาเหี้ยอะไรเลยอะ
จริงแบบไม่เล่นเลยไม่เจอมันเลยไม่เจอใน
ใช่ไม่เล่น
Discord ไม่เจออะไรไม่เจอเลย
หายหมดเลยเว้ย จนมาเจอมันเนี่ยแหละ มันเลยแบบปลุกไฟผมขึ้นมา แล้วผมก็คิดว่า เฮ้ย ในเมื่อเรามีคนรอบข้างแล้ว เรามีเพื่อน เรามี หลาย ๆ คนที่ยังคอย support เราอยู่อะ
อืม
ทำไมเราไม่เริ่มทำวะ บางคนเขาไม่มีโอกาส เขายังแบบ เขายังมาทำเลยอะแต่เรามีโอกาสที่แบบมีคน support เราตลอดอะไรเงี้ย ทำไมเราไม่ทำ ใช่ ตรงนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น ต้องขอบคุณไอติม แล้วก็บ้านวรโชติมากๆ แล้วก็เพื่อนด้วย ใช่
ตอนได้ข่าวว่าช่องโดนแบนรู้สึกท้อไหม
อ่ะ กูเอาของมึงก่อนเลย
ของกูอะเพราะกูคนแรกที่โดน
อ่า
ท้อท้อมาก
อืม
สุดๆแบบว่า แม่งตันไม่รู้จะทำไงแบบปั้นมาตั้งนานอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีมาบินไป ก็เสียใจอะไรเงี้ยครับ
แล้วความเอาเอางี้ดีกว่า
มีบ้าง
เอาตอน เอาตอนที่มึงรู้สึกว่า ตื่นมาปุ๊บ ช่องบินแล้ว เป็นยังไง
ของกูยังไม่หลับนะที่รู้ว่าช่องบินอ่ะคือกูไลฟ์อยู่ใช่ไหมแล้วเหมือนเออมันโดน
อืม
คือช่องอ่ะมันขึ้นหน้าแดงสามแบบขึ้นมานานแล้ว โดนแบนรอบแรกยังไม่เป็นไรรอบสองมันเป็นไรพอรอบสามไลฟ์บินปุ๊บ ช่องหาย
อืม
แบบว่าค้นหาในโทรศัพท์ในอะไรไม่เจอละคือช่องแบบเป็นสีขาวโดนบินไปละ
อืม
ก็
อืม
หาวิธีทางปลดทุกอย่างทำทุกอย่างก็ได้คืนมาผมยังโชคดีที่แบบว่าเออได้คืนมา แต่ไอ้ฟูดเนี่ย
อ่ะ แล้วก็ของผมช่วงเวลาที่ท้อ ตอนได้ข่าวว่าโดนแบนใช่ไหม สิ่งที่แบบผม ตันที่สุดคืออะไรรู้ปะ วันก่อนโดนแบนไว้เพื่อน sub ในแอปดำขึ้นสองหมื่น อืม sub ในแอปดำขึ้นสองหมื่นนะ แล้วด้วยความที่ไอ้เชี่ยเราไม่เคยมีเพื่อน
อืมไม่เคยได้เยอะขนาดนั้น
เรายังไม่เคยแบบ ใช่สำหรับเราเยอะมากๆนะ นึกภาพดิว่าถ้าสองหมื่นคนมายืนหน้าเราอะ
ถูก
ใช่ปะ คิด ตื่นมา น้องโทรมา ไอ้ลั่น พร้อมลั่น พี่ฟู่ช่องพี่เป็นอะไร ช่องพี่บินเหรอ ไอโลทักมา ไอ้งอกช่องมึงเป็นอะไรช่องมึงบินเหรอ ผมก็ยังไม่เชื่อเว้ย จน ผมเปิดไปดูช่องตัวเองคลิปหายหมดเลยเว้ยคือคลิปทุกคลิปหายหมดเลย หลังจากนั้นผมลอง กดดูหน้าฟีดดูว่ามันยังขึ้นอยู่ไหมสรุปว่า ช่องผมไม่มีแล้วเพื่อนตอนนั้นรู้สึกแบบโหเฮีย เชื่อไหมคนมันกำลังมีไฟอะเพื่อน แบบเฮ้ยกูไม่เคยทำได้นะแต่ว่ากูแบบกำลังเริ่มจะทำถึงสองหมื่นแบบ
อืม
อย่างที่ผมบอกอะ ว่าสองหมื่นของผมอะมันเล็กนะ มันเล็กก็สำหรับใครหลายๆคนด้วยแหละผมเพิ่งก้าวไปแค่เล็บขบเองอะแต่ว่ามันมันไปแล้วเพื่อน ใช่พอมีไฟปุ๊บรู้สึกไฟมันมอดลงเลยมันดับลงเลยเพื่อน มันทำให้ผมแบบ เชื่อกูจะไปต่อดีวะจนแบบ มันคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนั้นอะแต่สุดท้ายต้องขอบคุณ เพื่อนๆนะที่อยู่รอบข้าง ไอโล ยูโรพร้อมลั่นแล้วก็บ้านวรโชติแล้วก็เพื่อน ที่แบบช่วยกันหาทางแต่ว่า ผลสุดท้ายมันกู้คืนไม่ได้หรอกเว้ยแต่ว่าเออเนี่ยตอนนี้ผมก็ กลับขึ้นมาทำใหม่ ซึ่งเหมือนมาเติมไฟให้ผมละกันเออใช่ประมาณนั้น
ความหวังในการทำช่องคืออะไร
มึงก่อนเลยเพื่อน
บอกไงดีเป็นเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เราชอบอะไรมันนั้นก็อยากจะแบบว่าให้มันมาสร้างรายได้ เป็นอาชีพไปกับเราได้อะไรประมาณนั้นครับ
อ่า แต่ของกู ตอนนี้กูยังไม่หวังอะไรเว้ยกูยังไม่หวังรายได้กูยังไม่หวังอะไรทั้งสิ้นเลยกูหวังแค่ว่า เพื่อนที่ดูสนุกกูสนุกด้วยกูไม่เครียด กูทำแล้ว enjoy กูทำแล้วกูรู้สึกว่าตรงนี้กูไปต่อได้เรื่อยๆโดยที่กูไม่รีบ
อืม อือฮึ
กูอยากให้แบบเพื่อน enjoy เรา enjoy กูเล่นกับมึงมึงก็สนุกเราสนุกโดยที่แบบเฮ้ย กูต้อง stream กูต้องอันนี้เลยนะกูต้องได้อันนี้เลยนะกูต้องได้อันนั้นเลยนะ
อืม อืม
ตอนตอนนี้ยังครับเพื่อนตอนนี้ผมยังเพราะว่าผมเพิ่งเริ่ม ใช่ผมเพิ่งเริ่มไม่เท่าไหร่เอง ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนที่กำลังเริ่มต้นที่จะทำไหม
มีว่าเพื่อน
เป็นเรื่องอย่าไปท้อ อย่าไปงอม
อืม
เราทำออกมาให้ดีแค่นั้นก็พอแล้วทำให้เรามีความสุข ถึงมันจะไม่เป็นอย่างที่เราหวังก็นั่นแหละตั้งใจทำไปเรื่อยมันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก
ใช่ ก็กลัว ที่ผมอยากจะบอกกับเพื่อนเลยคือ ถ้าเราทำแล้วมีความสุขอะ ในเมื่อตัวเรามีความสุขแล้วอะ คนอื่นก็มีความสุขกับเราไปด้วย
อ่า
ซึ่งแบบเราเป็นตัวของตัวเอง ถึงแบบแรกๆมันอาจจะจากศูนย์กันทุกคนแหละแต่กูเชื่อว่าแบบ มันจะมีสักวันเว้ยที่มันเป็นของมึงอะเพื่อน
อืม
ใช่อย่าไปท้อ อย่าอย่าไปแบบคิดว่าอุ๊ยอันนี้มันไม่ใช่ตัวกูทั้งๆที่สิ่งนั้นอะเป็นความชอบสำหรับมึง ทั้งๆที่สิ่งนั้นมึงสามารถทำได้อีก อะไรเงี้ย กูอยากให้มึงทำนะเผลอๆแบบ วันหนึ่งเรารู้จักกัน เรามาเริ่มต้นไปด้วยกันก็ได้ กูเพิ่งเริ่มต้น มึงก็เพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเดินไปด้วยกันได้เว้ยเพื่อนเริ่มต้นไปกับกูดีกว่าจ้ะ
ถูก
รู้เรื่อง
คำถามสุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกกับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันและก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เพื่อนเหรอเออมึงเลยแต่เป็นแบบเพื่อนใน ไอ ซีเพื่อนเพื่อนที่แบบว่าคือเขาไม่ได้แบบอยู่อยู่กับเราอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม ก็ คิดถึงเพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้คิดถึงมันวานเคยไปเลื้อนไปเต็มระบบ
ได้ โอ้
ไปบูทไม้
โอ้
ไปด่าพ่อแม่เขา
โอ้
เลื้อนชิบหายแล้วมันก็บอกคิดถึงครับคิดถึงก็คือคิดถึงกันแหละ
โอ้ อืม กูบ้างนะสิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนคือ อย่างแรกเลยกูต้องขอบคุณเพื่อนๆบ้านวรโชติแล้วก็เพื่อนๆคนดูเพื่อนแชทของไอติมแล้วกัน แล้วก็เพื่อนที่ยังเล่นด้วยกันอยู่หรือว่าไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วก็อยากจะบอกว่า เฮ้ยเรา มาเล่นด้วยกันได้นะทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเป็นคนดูไม่ว่าจะเป็น เพื่อน อยากให้แบบเราสนุก enjoy ไปด้วยกันเว้ยเพื่อนคือ อย่างที่บอกแหละเราทำไม่ได้หวังอะไรเราอยากให้เพื่อนมีความสุขผมมีความสุขแค่นั้นเองเพื่อน เฮ้ยใครแหวนไม่เหี้ย
ไอ้สัส
คือแม่ง นั่นแหละเพื่อนก็ประมาณนี้ ก็คลิปนี้แต่เพื่อนเป็นคลิปแรกมันก็
เขินๆนะเออเรื่องธรรมดานะเพื่อน
ตะกุกตะกักแหละเออ เอ้ยกูกูเขินกล้องไปนะมึงเชื่อไหมกูไม่เคยเห็นกล้องใหญ่มองหน้ากูเงี้ยนะ
อืมใครจะมาจับกล้องเนี่ย
เออ
กล้องแม่งมองเราอยู่ดูดิ
เห็นปะ
เออแล้วคนดูกี่คนต้องมองเรา
ใช่
ใช่ปะ
ถูกต้อง
เออ
มันอาจจะตะกุกตะกักหน่อยเว้ยเพื่อนแต่ว่าวันหน้า
อาจจะมีคลิปมาเรื่อยๆ
ใช่จะมีคลิปมาเรื่อยๆนะ
เออจะเป็นอาทิตย์ละคลิปหรือว่ามีว่างกันนั้นก็อาจจะหลายคลิป
ถูกต้อง ใช่เพื่อนเอาก็เอาก็เอ้ยเอางี้ดีกว่าพูดตรงเลยวันไหนไม่ขี้เกียจเดี๋ยวกูทำจบ
รอดูอนาคต เออจบวันไหนที่กูก็ไม่ทำ
อืม
กูเกลียด
ถูกเพราะกูจะไปกินเหล้าสูบบุหรี่
อืมตกเม็ด
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มี
อ่าก็อันนั้นแหละเพื่อนก็คืออันนี้เป็นคลิปแรกของพวกเรา ผมก็นี่แหละจุดเริ่มต้นความเป็นมาเป็นยังไง
อืม
นี่คือคลิปแรกนะของช่องแล้วมึงอ่ะ
คลิปแรกของกูเหมือนกัน
ชื่ออะไรมึงชื่ออะไรเนี่ย
กูชื่อต๊อด
เออ
กุญแจบ้าน
ฝากฝากเพื่อนผมด้วยนะ
ฝากกดติดตามช่องแอปดำด้วยนะครับผมชื่อต๊อดกุญแจบ้านเอาไว้ตรงนี้
ใช่ เออถูกต้องอันนี้ใครตัดใครตัด
เพื่อนเอาไปใส่นะ มึงตัด
อ่าฮะเป็นเรื่อง
ไปตรงนี้ไปตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ดิ
อ่า พอแล้ว
คนมุมนี้ไหม
พอแล้วดีกว่า
โอเคโอเคเพื่อน
นั่นแหละก็อันนี้เป็นคลิปแรกของพวกเรานะครับเพื่อนก็ผม stream ทุกวัน นะครับในแอปแดงนะก็คือ YouTube ช่องผู้ที่ไม่มี ไอ ซี คือช่องนี้เลยแล้วเพื่อนอ่ะ
stream อยู่ในค่ายดำครับผมตอนกุญแจบ้านเนี่ยไป stream เกมอะไรอย่างงี้แล้วแต่บางวันครับไม่แน่ไม่นอนกูขี้เกียจ
ก็นั่นแหละฝากติดตามผมสองคนด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวผมทำไปเรื่อยๆใช่
มีคลิปคอนเทนต์อะไรฮาก็รอติดตามชมกันครับ
ใช่ส่วน Discord ใครอยากนำเสนอคอนเทนต์อะไรบอกได้เพื่อนบอกได้เลย
เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพิมพ์ปั่นกันส่งมีม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพื่อนมึงดูคลิปแรกกูอยู่ใช่ไหมมึงจำกูไว้เลยนะท้าลบแม่งเลยเดี๋ยวท้าลบหน่อยฝากถึงเอ่อวรโชตนะครับยอด
รั่วๆกันได้เพื่อน
sub อ่ะเดี๋ยวยุ่เรื่องนะ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวตามไป มึงจะเอาอะไรอ่ะกรรไกรหรือตะไบหรือยังไง
เออ เออ
อันนี้มันคลิปแรก มันก็ไม่แปลกหรอกที่จะ อะไรแล้วกลัวปัญญาอ่อนแล้วปิดดีกว่า
เออเออไปนะ ครับก็ดูก็ประมาณนี้ครับ
ก็ ใช่ฝากกดติดตามเพื่อนผมด้วยแล้วก็ผมด้วยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกของพวกเราเนาะ ผิดผิดพลาดผิด อ่ะผิดพลาดประการใดก็โทษทีนะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเพื่อนแล้วก็มีฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ เอออุ้ย กบล้อ โอเคไว้เจอกันนะเพื่อนเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีไปเที่ยว เจอกัน
ติดตามชมกันกันเว้ย